สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำหมูสามชั้นทอดเกลือค่ะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะหั่นหมูสามชั้นที่แค่เลซื้อมาก่อนนะคะเพื่อนๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ หรือใครจะนำไปทอดทั้งชิ้นใหญ่เลยก็ได้นะคะ แล้วนำมาหั่นทีหลังนะคะ เมื่อเราได้หมูสามชั้นแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะสามชั้นปนเนื้อแดงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำมาหมักกันนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่น แค่เลจะใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้นุ่มนะคะเพื่อนๆมันนำไปทอดนะ ในส่วนของผงชูรสหรือว่ารสดีถ้าเพื่อนๆชอบสามารถใส่ได้นะคะ แต่ของแค่เลไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แค่เลล้างมือแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ แค่เลจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ประมาณ3ช้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขยำผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้5นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาไปทอดกันค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ นำหมูลงไปทอดได้เลยค่ะ น้ำมันนะคะเพื่อนๆ น้ำมันของทอดเราต้องใส่เยอะๆนะคะ น้ำมันเยอะจะทำให้ของทอดของเรากรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แค่เลจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ประมาณ 3 ช้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขยำผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ
นี่ค่ะเพื่อน
เมื่อเหลืองขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแห้งๆก็ทอดต่อไปอีกได้เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะของเคเลเหลืองขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตักไปพักสะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมูสามชั้นทอดเกลือ ที่เหลือเพื่อนๆก็ทอดต่อให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งมากสามารถทอดต่อได้เรื่อยๆนะคะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ แค่เลก็มีวิธีทำนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปด้านล่างวิดีโอนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ